สยามสองทัพเคลื่อนเข้าตีค่ายพม่านอกเมือง เสียงปืนและหอกดังทั่วแนวรบ สยามยิงถูกนายทัพพม่าตายกลางสมรภูมิ พม่าเริ่มเสียขวัญและถอยร่น ในที่สุดก็ทิ้งค่ายหลบกลับเข้าลำพูน สยามยึดค่ายนอกเมืองได้ทั้งหมด แล้วตั้งล้อมเมืองลำพูนไว้สองด้าน วังหลวงล้อมด้านใต้ วังหน้าล้อมด้านตะวันตกเฉียงเหนือ เพื่อสกัดทัพจากป่าซางไม่ให้เข้าช่วย พม่าจากป่าซางยกมาช่วย แต่ถูกตีแตกยับ สยามจึงเร่งระดมตีลำพูนต่อเนื่อง ศึกยืดเยื้อถึง 7 วันเต็ม กระสุนและธงศึกโบกสะบัดเหนือกำแพงเมือง จนถึงเดือน 5 ขึ้น 3 ค่ำปีมะเมีย สยามบุกเข้าลำพูนได้ในยามบ่าย พม่าล้มตายเป็นอันมากในเมือง ผู้รอดชีวิตแตกหนีกลับเชียงใหม่ สยามยึดลำพูนคืนสำเร็จ แต่เสบียงใกล้หมด จึงต้องรอเสบียง 3,000 ถังจากวังหลังก่อนเคลื่อนทัพต่อ